มาค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นนุ่มๆนะคะ ว้าว นี่ค่ะ โอ้ น่าทานมาก ตั้งน้ำ แล้วก็เปิดเตานะคะ บอกเลยว่าเมนูวันนี้นะคะ จะต้องเป็นเมนูที่เด็กหลายๆบ้านชอบ และก็ร้องขอเติมข้าวแน่นอนค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะมีหมูสามชั้น และก็จะมีไข่ต้มนะคะ พอจะเดาออกแล้วหรือยังคะว่าเป็นเมนูอะไร เราจะประหยัดเวลาง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการที่ถ้าเราหุงข้าวสวยร้อนๆอยู่แล้ว เราก็จะล้างไข่ไก่ให้สะอาดและนำไข่ไปหุงพร้อมข้าว หรือเรียกได้ว่าเป็นทางลัดในการต้มไข่นั่นเองค่ะ ก็จะไม่ต้องเปลืองแก๊สไปอีกรอบหนึ่งที่จะต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ ได้ไข่ไก่แบบนี้นะคะ เราก็จะต้องนำมาเปิดน้ำแช่นะคะ เพื่อให้อุณหภูมิเขานะคะได้เย็นลงนะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปอกไข่กันค่ะ น้ำก็เริ่มจะระอุแล้วก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เครื่องกันค่ะ ก็จะมีกลีบกระเทียมนะคะ สักสองกลีบ รากผักชี อบเชยนะคะ โปยกั๊ก ลูกกระวาน รากผักชีนะคะ แล้วก็ตัวข่านะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อสัตว์และปรุงรสกันค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะตุ๋นให้เนื้อหมูเนี่ยนิ่มนะคะ ส่วนไข่เราจะใส่ทีหลังจากที่เราปอกแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ไข่เขาก็จะได้ไม่ต้องแตกนะคะ จากนี้เรามาปรุงกันค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาเพื่อความกลมกล่อม แล้วก็ใส่ผงนัวปรุงรสสักหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เราจะเหยาะไปพอประมาณก่อนนะคะ เผื่อว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วเราก็จะชิมทีหลัง ซีอิ๊วดำค่ะ และเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่จะมากจะน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากก็อาจจะหาน้ำตาลคาราเมล หรือว่าใส่น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ตอนนี้เบื้องต้นก็จะใส่ลงไปนะคะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเพื่อที่จะตุ๋นหมูให้นิ่มให้เปื่อยนะคะ หมูสามชั้นจะต้องนุ่มแล้วก็ละลายในปากนะคะ ถึงจะเป็นมื้อที่ยัมมี่แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเบาไฟค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาตุ๋นไว้อีกนะคะ จากนี้ระหว่างที่รอตุ๋นเราก็จะไปปอกไข่ไก่กันค่ะ การต้มไข่ในหม้อหุงข้าวนี่นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้ไข่ไก่ปอกง่ายนะคะ แล้วก็ เปลือกนี่นะคะ หลุดง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ไข่ต้ม ล้างอีกทีนึงนะคะ เพื่อความสะอาดเผื่อว่าเปลือกเขาจะติดไปนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำไข่ต้มใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตุ๋นต่อนะคะ ให้หมูเขานิ่มแล้วก็เปื่อยนะคะ ด้วยการที่เราเปิดไฟเบานะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาดูไข่พะโล้ที่เราตุ๋นไว้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูก็นะคะ ต้องกดกดดูหน่อยนึงนะคะ โอ้ ก็น่าจะนิ่มแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตักลงชามกันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ แล้วเราก็โรยผักชีนะคะ ไว้ข้างบนแบบนี้ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตักข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาค่ะ มากินไข่พะโล้กันนะคะทุกคน